สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมวยรายการนี้แข่งขันกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเริ่มแข่งขันในเวลาบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็ถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดในเวลาบ่ายสองครึ่งด้วยนะครับก็จะไปนะครับรับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับฝากแฟนบอลมวยสายลุ้นสายเชียร์นะครับคนไหนมองหาที่ลุ้นที่เชียร์หาที่ออกตัวบังทุนครับแนะนำมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติ เลทราคาส่งตรงจากเวทีให้แฟนบอลมวยได้ลุ้นได้เชียร์ได้ออกตัวบังทุนกันครบจบในที่เดียว มวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับเล่นง่ายออกตัวได้ทุกยกสนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปด แอดไลน์ไปที่ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่น คืนยอดเสียให้กับสมาชิกทุกท่านทุกคน ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกสิ้นเดือนด้วยครับสำหรับคู่แรกนะครับประจำสัปดาห์นี้เป็นการกลับมาแข่งขันอีกครั้งของมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับหาผู้ชนะเข้ารอบต่อไปคู่แรกก็เป็นการเจอกันระหว่างโชคพิชิตโชติบางแสนเจอกันกับเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ เจ้าโชคพิชิตขโมยจากเพชรบูรณ์อายุ สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยวอสุขสันต์เป็นมวยขวาประเภทมวยเข่านะครับแต่อาวุธครบเครื่องมีทุกลูกนอกดีวงในได้นะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดีวงในกดแขนไล่แขนแทงยัดไส้แรงบูสู้หัวใจเกินร้อยครับหมัดศอกคมล่าสุดก็เพิ่งชนะน็อกยกสามจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มเอาไว้ที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อยไปหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ในรอบปูนเสือ ก่อนนั้นก็แพ้คะแนนเจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองเอาไว้ที่ช่องเจ็ดสีครับ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อยไปหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ส่วนเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างมวยแม่ฮ่องสอน ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรสอนที่ค่ายมวยแอสสันป่าตองประเภทมวยบูสู้หัวจิตหัวใจเกินร้อยท่าทั้งหมดอดทนดีนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงบูสู้หัวใจเกินร้อยแต่นะครับความเป็นมวยเชิงมวยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ล่าสุดแพ้น็อกยกสองใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองเอาไว้ที่ช่องเจ็ดสี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อยไว้ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ก่อนนั้นนะครับชนะคะแนนไม้เรียวท่าแซะยาสัตว์ในการเปิดมวยรอบปูนเสือนัดแรกนะครับที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อยไป หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์มุมมองทัศนะผมคู่นี้ชอบไปที่โชคพิชิตโชติบางแสนครับความเป็นมวยนะครับกระดูกประสบการณ์การผ่านมวยเหนือกว่าเยอะจะชนะเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างครับ คู่ที่สองเป็นการแข่งขันกันของมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสาม หาผู้ชนะเข้ารอบอีกหนึ่งคนนะครับพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่าง ฉลามเงินสิงห์มาวินเจอกันกับทางด้านของโรเล็กวอปัญญาไว คู่นี้นะครับฉลามเงินมวยจากสงขลา สิบแปด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินเป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวนะครับประเภทมวยเข่าแต่อาวุธครบเครื่องมีทุกลูก วงนอกได้วงนอกดีวงในได้เตะได้สองตีนนะครับเตะได้ทั้งตีนซ้ายตีนขวานะครับเดินได้ถอยเป็นตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับหมัดหนักศอกคมหน้าเสือแข็ง ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับศิลาชัยสทแมนนครระยองที่ช่องเจ็ดสีเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยไว้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ซึ่งวันนั้นนะครับหลังจบเกมก็มีดราม่าหลังเกมเล็กน้อยนะครับหลายคนมองว่าไม่น่าจะแพ้ส่วนก่อนหน้านั้นก็ชนะคะแนนบรรลือศักดิ์เล็กอสนิทพันธ์ที่ช่องเจ็ดสีครับ สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อยร้อยสิบสองปอนด์ส่วนโลเล็กวอปัญญาไวมวยจากร้อยเอ็ด ยี่สิบสองปีหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยวอปัญญาไวเป็นมวยถนัดขวาอาวุธมีทุกลูกวงนอกพอใช้นะครับเตะหนักต่อยแรงวงในล็อกตีเหนียวหมัดหนักศอกคมแต่นะครับเบียดเสียดสีปะทะไปแล้วไปปลายไม่ค่อยมั่นคง ล่าสุดแพ้คะแนนก้องเมืองไทยสพงอมรที่ช่องเจ็ดสีเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อยไปหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนศิลาชัยสทแมนนครระยองที่ช่องเจ็ดสีสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อยไปหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่นี้นะครับ มุมมองผมชอบไปที่ฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับรูปร่างได้เปรียบหน้าเสือแข็งเตะได้ทั้งตีนซ้ายตีนขวาหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีกว่าจะชนะโลเล็กวอปัญญาไวครับ คู่ที่สามกับร้อยยี่สิบสามปอนด์เป็นการกลับมาเยือนถิ่นเก่าของปานเทพวีเคเขาใหญ่โดยจะพบกับอัธชัยกีฬาสปอร์ตที่กำลังสดกำลังแรงในพิกัดร้อยยี่สิบสามปอนด์ปานเทพวีเคเขาใหญ่ครับมวยจากกระบี่ยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์หนุ่มน้อยเป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวเข่าแหลมนะครับอาวุธมีทุกลูกได้ทั้งนอกได้ทั้งในเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดนะครับรุนแรงวงในคีบค้ำดันแทงดีขวางแทงยัดไส้แรงมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดก็เสมอกับลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวในศึกมวยดีวิถีไทยยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อยไปหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ก่อนนั้นชนะคะแนนฉัตรพลอยสอพูลสวัสดิ์ในศึกมวยดีวิถีไทยห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อยไว้หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ส่วนอัธชัยกีฬาสปอร์ตนะครับมวยเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงจากพะเยายี่สิบสองปีหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรซ้อมที่กองทัพภาคที่สามจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นมวยซ้ายนะครับฟอร์มสดชนะมาต่อเนื่องนะครับประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธหนักแรงทุกลูกถีบขวาทำลายจังหวะเก่งเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับ ช่วงนี้ฟอร์มกำลังสดกำลังแรงกำลังมั่นใจล่าสุดชนะคะแนนราชเดชสอเพชรจังหวัดที่เชียงใหม่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อยไว้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเฟสเอราวันที่ราชดำเนินสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อยไว้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ มุมมองทัศนะผมคู่นี้ชอบไปที่ปานเทพ วี เค เขาใหญ่นะครับฟอร์มโดยรวมไม่เป็นรองครับและได้เปรียบรูปร่างนะครับโวอาวุธมีทั้งวงนอกมีทั้งวงในไม่พลาดจูบหมัดล่วงหล่นก่อนน่าจะเป็นฝ่ายชนะอัธชัยกีฬาสปอร์ตครับ ปิดท้ายกันที่คู่เอกประจำสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มเจอกันกับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เจ้าเพชรมงคลมวยจากลำพูนซ้อมที่ค่ายมวยศูนย์กีฬาห้วยต้มยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นมวยขวานะครับประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับวงนอกก็ดีวงในก็ได้นะครับเตะหนักต่อยแรงอาวุธแม่นคมวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับปลายมีฮึดหน้าเสือสภาพแวดล้อมบรรยากาศดี ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่ช่องเจ็ดสีสิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยไว้หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ก่อนนั้นแพ้คะแนนให้กับเพชรน้ำเนยนกเขากมสิบเอ็ดที่ช่องเจ็ดสี เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อยไว้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ส่วนคู่ชกหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยมวยจากสุรินทร์ยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรซ้อมทีเอ็นมวยไทยเป็นมวยเข่าแต่อาวุธมีทุกลูกนะครับต้นๆเนี่ยเป็นมวยออกเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับชอบออกเป็นมวยฝีมือแล้วชอบไปเดินปลายยกสามต่อยกสี่นะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับวงในปั้มรัดปัตตีแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้มีฮึดตลอดฟอร์มกำลังสดกำลังแรงครับล่าสุดชนะคะแนนเพชรสังวานสอสมานกาเมนที่เชียงใหม่ สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อยไปหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนฤทธิ์นาคาอบจนครพนมที่ช่องเจ็ดสีสิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อยไปหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ทัศนมุมมองผมคู่นี้ ชอบไปที่หยกคีรีทีเอ็นมวยไทยนะครับรูปร่างไม่เสียเปรียบหลากหลายกว่ากำลังมั่นใจจะเป็นฝ่ายชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับสองตัวชอบมอบให้แฟนมวยเอาไปลุ้นไปเชียร์กันนะครับให้ไปที่ปานเทพวีเคเขาใหญ่คู่ที่สามหนึ่งตัวอีกตัวนะครับให้ไปที่โชคพิชิตโชติบางแสนเหนือกว่าเยอะจะเป็นฝ่ายชนะเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างขอบคุณแฟนมวยที่เข้ามารับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องที่เด็ดมวยไทยเอาไว้ด้วยสวัสดีครับ